บทอาขยาน บทหลัก กาดำ จากหนังสือวรรณคดีลำนำ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นายแก้ว ดอกสร้อยสุภาษิต กระทรวงศึกษาธิการ กาเอ๋ยกาดำ รู้จำรู้จักรักเพื่อน ได้เยื่อเผื่อแผ่ไม่แช่เชือน รีบเตือนพวกพ้องร้องเรียกมา เกื้อนกุ้มรุมล้อมพร้อมพรัก น่ารักน้ำใจกระไรน้ำ การเผื่อแผ่แน่พ่อหนูจงดูกา มันโอบอารีรักดีนักเอย